สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ผมได้ปลูกให้ลูกค้าในปีที่แล้วนะครับ นี่แหละครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ คือตอนปลูกนี่ปลูกเสร็จนี่ น่าจะไม่โดนฝนประมาณ1อาทิตย์นะครับ แปลงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใช้ท่อนพันธุ์อายุ 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งท่อนพันธุ์ก็มีอายุที่แก่นะครับ แก่จัดก็คือว่าทนทานต่อสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ติดตาม ก็ฝนลงก็เริ่มลงก็แพงโกล่านี่หญ้าแพงโกล่านี่ก็เริ่มที่จะมานิดหน่อยนะครับ เริ่มที่จะมาแบบนิดเดียวนะครับ ก็บางๆจะมาประมาณนี้นะครับ นี่มาประมาณไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ก็มาแบบบางมากครับ เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามครับ พอเข้าปีนี้นะครับ ก็ปีที่2นะครับ เจ้าของก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปเลยครับ ก็ไม่ได้ไปไถทิ้งอะไรนะครับ ก็มีหญ้าวัชพืชชนิดนี้นะครับ เป็นหญ้าหวายนะครับ ก็แล้ววัชพืชชนิดอื่นขึ้นมาเต็มนะครับ ขึ้นมาเต็ม ก็ปีนี้ผมก็มาดูก็แปลกตานะครับ มาดูก็แปลกตา เอ๊ะ มันมายังไง เพราะว่าเราอย่ารีบใจร้อนนะครับ เห็นหญ้าแพงโกล่ามาแบบบางๆนะครับ มาแบบบางๆ หรือว่าไม่มีหญ้าแพงโกล่าเลยนะครับ ต้องรอเวลาให้เขานะครับ ปีที่2เราได้ตัดเต็มที่อยู่แล้วครับ ปีนี้นะครับ เพียงแค่เราใส่น้ำใส่ปุ๋ยดูแลให้เต็มที่นะครับ นี่แหละครับข้อดีของการปั่นกลบครับ มาแบบ1ต้น2ต้น คือพูดง่ายๆก็คือปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ นี่ มันมาขนาดนี้ผมว่าถือว่ามันโอเคนะ มันก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เพราะว่าปั่นไปอาทิตย์หนึ่งฝนก็ไม่ลง ผมว่ามันจะเกิดไหมนะครับ เพราะว่าท่อนพันธุ์ก็หว่านแบบบางๆครับ ก็หว่านแบบไม่หนามากนะครับ ดูเขาก็มาก็เขาก็เป็นหญ้าที่กึ่งเลื้อยกึ่งตั้งอยู่แล้วนะครับกึ่งเลื้อยกึ่งตั้งอยู่แล้ว นี่ดู พอเขาเลื้อยได้นะครับ ยาวแล้วก็เลื้อยแล้วก็ออกมาตามข้อแล้วก็เริ่มที่จะหนาเองนะครับ เริ่มที่จะหนาเองดูครับ ตัวนี้มันตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับผมนะครับ ดูนี่ ก็เพื่อนๆก็ อยากจะปลูกนะครับ ก็ลองไปชมในคลิปที่ผมได้ลงอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับลองชมเรื่อยๆแล้วผมก็จะลงรูปภาพที่ก่อนปลูกหลังปลูกนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าพื้นที่ตัวนี้ก็ปั่นกลบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ